ก๋วยเตี๋ยวจ้าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวรสเลิศชามละสี่สิบบาทจ้า อ้าวอันจะไปทำงานแล้วเหรอ
ใช่พี่ ทำไรพี่หอมจังเลย
ก๋วยเตี๋ยวไงลวกหมูเตรียมให้ลูกค้านี
อู้
่
<laughs> น่ากินนะ โอ้ยโอ้ยสายแล้วพี่ไปละเจอกันตอนเย็นนะพี่
ตั้งใจทำงานนะ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวรสเลิศครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดใหม่เหรอ
อ้าวสวัสดีครับรับก๋วยเตี๋ยวสักชามไหมครับ
อ่ามีหมี่เหลืองไหม
มีครับมีเหลืองมี
งั้นพี่เอาหมี่เหลือง
มีเหลืองอะไรดีรวมหมูไหมครับ
แล้วก็ รวมหมู
ได้ครับผมงั้นเชิญนั่งรอที่โต๊ะเลยนะครับ
จ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวได้แล้วครับนี่
ขอบคุณค่ะ
ทานให้อร่อยนะครับ
ค่ะ
ไม่ทันแล้วว่ะ
ก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยต้องชิมน้ำซุปก่อน หืมใช้ได้เลยนะเนี่ย ไม่ต้องปรุงก็ได้มั้ง โอ้ยให้เยอะด้วยนะเนี่ย
ลูกชิ้นหมู
อร่อยมากเลยจ้า
ขอบคุณนะครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
สี่สิบบาทเนาะ
ใช่ครับผมอืมขอบคุณครับ
จ้ะ
ยังไม่รับเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ยังรับพนักงานอยู่ไหมคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ที่บริษัทยังรับพนักงานอยู่ไหมคะ อ๋อค่ะ ขอบคุณนะคะ ทำไมงานสมัยนี้มันหายากหาเย็นจังเลยอ่ะ แล้วฉันจะเอายังไงต่อไปดีเนี่ย เหลือห้าบาทเองเหรอ จะกินอะไรได้เนี่ย
คุณ คุณครับ คุณนั่นแหละคุณผู้หญิง มาทางนี้ก่อนเร็ว ครับคุณนั่นแหละเสื้อสีขาวอ่ะ มานี่เร็วนี่กินก๋วยเตี๋ยวไหมฉันขายก๋วยเตี๋ยวชามละห้าบาท
ฮะ ชามละห้าบาท มีขายด้วยเหรอคะ
มีสิก็ที่ร้านฉันนี่แหละเอาเส้นอะไรล่ะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่มีเหลืองมาม่าก็มีนะ
แต่ว่า ป้ายมันเขียนว่าสี่สิบบาทนะคะคุณเข้าใจผิดหรือเปล่าคะ
ห้าบาทจ้ะเชื่อฉันสิฉันขายห้าบาทเอาเส้นอะไรล่ะเฮ้ย
แต่คุณครับป้ายมันเขียน สี่สิบบาทจริงๆนะคะ
นี่คุณเขียนได้ก็เปลี่ยนได้จ้า นี่ไงห้าบาทหรือยังล่ะก๋วยเตี๋ยวรสเลิศชามละห้าบาทเอาเส้นอะไรล่ะทีเนี้ยฮะ
งั้น ฉันเอาเส้นเล็กรวมหมูแล้วก็น้ำใสจ้ะ
ได้เลยจ้าไปนั่งรอก่อนเลยนะ
จ้ะ
นั่งตรงนี้เลยนั่งตรงนี้เลย เส้นเล็กรวมหมูน้ำใส เส้นเล็ก
ก๋วยเตี๋ยวห้าบาท แม่ค้าจ๊ะ มื้อเนี้ยฉันขอฝากท้องไว้ที่นี่นะจ๊ะ
ได้เลยจ้ะทานให้อิ่มเลยนะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง เส้นเล็ก นี่จ้าได้แล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวรสเลิศ
น่ากินจังเลยจ้ะแม่ค้า
ทานให้อร่อยนะจ๊ะถ้าไม่พอบอกได้นะเดี๋ยวเติมให้
อืม อร่อยมากเลยจ้ะแม่ค้า
อร่อยก็ทานเยอะๆนะ ขอน้ำด้วยคนนะ
จ้ะ
นี่ มาสมัครงานเหรอหึ
แม่ค้ารู้ได้ยังไงอะจ๊ะ
หืมก็ฉันเห็นเธอตั้งแต่ตอนเช้าแล้วล่ะแล้วสายตาฉันอะมันแพรวพราวฉันแอบได้ยินเธอคุยโทรศัพท์ด้วยนะ
ใช่จ้ะ แต่ว่าไม่มีที่ไหนรับเลยอะจ้ะ
ไม่เป็นไรหรอกสู้ๆค่อยๆหางานทำไปชีวิตคนเราอ่ะก็แบบนี้แหละมันต้องผ่านเรื่องทุกข์ยากลำบากมาเหมือนกันทุกคนนั่นแหละนะ
จ้ะ
นี่ถ้ายังหางานทำไม่ได้อ่ะเธออ่ะก็มากินก๋วยเตี๋ยวร้านฉันได้นะมาทุกวันได้เลย
เออแต่ฉันเกรงใจอาจารย์แม่ค้า
ไม่ต้องเกรงใจหรอกมาได้เลยถ้าเธอมีงานทำอ่ะเดี๋ยวเธอค่อยจ่ายก็ได้นะ นี่หรือว่าเธอจะเบื่อก๋วยเตี๋ยวฉันไปก่อนก็ได้นะ
อร่อยขนาดนี้คงไม่เบื่อหรอกจ้า ยังไงก็ ขอบคุณแม่ค้ามากๆเลยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้าทานให้อิ่มนะทานเยอะๆเลย
อย่างน้อยวันนี้ ก๋วยเตี๋ยวชามละห้าบาทเนี่ยก็ช่วยทำให้ฉันอิ่มท้องได้เยอะเลยจ้ะ
โอ้ยสูงเลยอ่ะ
อร่อยด้วยนะจ๊ะฉันขอกินหมดนี่เลยนะ
พ่อหนุ่มทานก๋วยเตี๋ยวไหมจ๊ะฉันขายชามละห้าบาทจ้า เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนขอตัวก่อนนะ
จ้ะ
มาจ้ามาจ้าเอาเส้นอะไรดีจ้าก๋วยเตี๋ยวรสเลิศชามละห้าบาทจ้า
เออร้านนี้ขายชามละห้าบาทจริงเหรอครับ
จริงสิจ๊ะนี่ไงป้ายก็เขียนไงก๋วยเตี๋ยวรสเลิศชามละห้าบาทเอาเส้นอะไรเร็ว
งั้นผมเอาเส้นใหญ่รวมหมูก็ได้ครับผม
ได้เลยจ้ะนั่งรอที่โต๊ะเลยนะเดี๋ยวไปให้
ครับ
เส้นใหญ่รวมหมูอูดอูดหมูอูด นี่จ้า ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่รวมหมูอูดอูด <laughs> จ้าทานให้อิ่มนะ
ขอบคุณมากครับ ครับผม
ก๋วยเตี๋ยวรสเลิศจ้าก๋วยเตี๋ยวรสเลิศ
กลับมาแล้วพี่
อ้าวอ่านกลับมาแล้วเหรอ
แล้วเป็นไงบ้างพี่วันนี้ขายดีไหม
ดูลูกค้าสิแน่นร้านเลยนะวันนี้
โอ้ยลูกค้าเพียบเลยอ่ะอืม
ใช่ นี่อันกลับมาเหนื่อยๆอ่ะหิวไหมเดี๋ยวพี่ทำก๋วยเตี๋ยวให้กิน
ก็ดีเหมือนกันพี่หิวมากเลยอ่ะ
นี่ เส้นเล็กรวมหมูพิเศษลูกชิ้นสิบลูกเลยวันนี้
อืม พิเศษเอาเยอะๆนะพี่
ได้เลย
ขอเยอะกว่านั้นได้ไหมขอมากกว่าสิบได้ไหมลูกชิ้นอ่ะ
<laughs> ได้ได้เดี๋ยวพี่ทำให้
อ่าเล่นอะไร เฮ้ย พี่ ก๋วยเตี๋ยวชามละห้าบาท นี่พี่อย่าบอกนะว่าพี่ขายก๋วยเตี๋ยวชามละห้าบาทอะ
เอออันใจเย็นๆอย่าเสียงดังสิ
เฮ้ยพี่ไก่พี่ทำแบบนี้ได้ยังไงลำพังเราขายชามละสี่สิบอะเราก็จะขาดทุนแย่อยู่แล้วนะพี่พี่ลดเหลือห้าบาทอีกเหรอ โอ้ทำไมพี่ทำแบบนี้ เราทำธุรกิจนะพี่เราไม่ได้เล่นขายของ
ใจเย็นๆอัน นี่ที่พี่ขายก๋วยเตี๋ยวชามละห้าบาทอ่ะเพราะว่าพี่อ่ะต้องการช่วยเหลือคนอื่นนะ อันลองดูลูกค้าเราสิ ลูกค้าเราแต่ละคนน่ะกำลังลำบากกันทั้งนั้นเลยนะ ตกงานไม่มีเงินไม่รู้จะใช้ชีวิตต่อไปยังไงอ่ะพี่อ่ะก็แค่อยากจะช่วยเหลือเขา อัน อันลองนึกถึงวันที่เราลำบากดูสิ
อ้าวพี่ กลับมาแล้วเหรอ เออ ไปสมัครงานมาเป็นไงบ้างพี่เขารับไหม
ไม่รับสักที่เลยอันวันนี้พี่ก็ไปมาหลายที่มากเลยอ่ะ แล้วแกล่ะ
ก็ เหมือนพี่แหละไปมาตั้งหลายที่แล้วก็ไม่มีที่ไหนรับเลยอ่ะ
อัน เราตกงานมาสามเดือนแล้วนะอัน
นี่พี่ นี่ พี่ดูนี่ดิ เงินในบัญชีเราอ่ะ ทั้งบ้านเราเหลืออยู่แค่สองหมื่นเนี่ย
สองหมื่น
ใช่พี่ เดือนนี้เราก็ต้องจ่ายค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟ ไหนจะค่าใช้จ่ายประจำวันอีกตั้งเยอะตั้งแยะพี่ มันจะพอได้ยังไงอะพี่แบบนี้เราตายแน่ๆเลยอะทำไงดีอะ
มันต้องมีสักทางสิอัน เฮ้ย อัน พี่ว่าปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้วนะ เราจะรอไปสมัครงานแล้วรอให้เขาอ่ะรับเราเข้าทำงานแบบเนี้ยมันไม่ได้แล้วนะอัน ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วว่ะ
พี่จะให้ทำยังไงอะ ยุคนี้ทำอะไรก็ยากไปหมดอะนี่แค่ไปสมัครงานเขาก็ไม่รับเราเลยอะผมก็ไม่มีปัญญาไม่รู้จะทำยังไงแล้วพี่เป็นจนปัญญาผมแล้วอะ
อัน พี่ว่าเราลองลงทุนทำอะไรสักอย่างไหม
ลงทุนอะไรพี่เงินเราเหลืออยู่แค่สองหมื่น
อัน ไม่ใช่แค่สองหมื่น แต่พี่ว่าเราเหลือตั้งสองหมื่นเลยนะ
อะไรของพี่เนี่ย
นี่ไงอัน เราลองลงทุนเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเอาไหม
ฮะ เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
เออ
โอ้พี่เรามีทุนอยู่แค่สองหมื่นมันจะไปพอได้ยังไงล่ะพี่พูดอะไรของพี่เนี่ย
อัน เงินเราเหลือตั้งสองหมื่นเลยนะหนึ่งหมื่นอ่ะ เราก็เอาลงทุนเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว ส่วนอีกหนึ่งหมื่นอ่ะเราก็เก็บไว้เป็นทุนสำรองไง เราก็ขายหน้าบ้านเรานี่แหละ ขายไปก่อนไงอันเราลงทุนอ่ะแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ซื้อเท่าที่จำเป็นก็พอยังไม่ต้องฟุ่มเฟือยยังไม่ต้องเปิดร้านใหญ่
แต่พี่ผมว่ามัน
เออนะอัน พี่อ่ะเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตนะเขาทำกันเยอะอยู่ เห็นสูตรเห็นอะไรอ่ะเขาก็ไม่ได้ลงทุนอะไรกันเยอะเลยเดี๋ยวนี้ ไม่ลองไม่รู้นะอัน ดีกว่ารอให้เขารับเราเข้าทำงานแบบเนี้ยแล้วเมื่อไหร่ล่ะเราจะได้งานทำ
อืม ก็ได้พี่ งั้นเราก็ลองดูเนาะมันก็ไม่มีวิธีไหนแล้วนี่
ลองดูอันพี่ว่าดีกว่าเราทนลำบากแบบเนี้ย
เอาก็เอาพี่ลองกันดูสักตั้ง
ก๋วยเตี๋ยว กระเทียมเจียวหอมๆ เอาตัวนี้เลยอัน เออ ผักสดๆทั้งนั้นเลยเนาะ
หืม ก๋วยเตี๋ยวรสเลิศสี่สิบบาท
อืม ใช่อัน ลองดูเนาะ
ลองดูก่อนพี่
ไป อ่ะเอาอันไปแล้วเหรอ
ผมไปสมัครงานก่อนนะพี่
โชคดีนะอันพี่ขอให้แกได้งานทำสักทีนะ
ครับ ไปแล้วครับ
สู้ๆ
ไปครับ
ก๋วยเตี๋ยวจ้าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวรสเลิศจ้า
โอ้ย ผ่านสักทีกลับมาแล้วครับ
อ่ะกลับมาแล้วเหรออัน
เก็บร้านเหรอพี่
ใช่
เดี๋ยวผมช่วย มา
เหนื่อยไหมอันวันเนี้ย
ก่อนนี้หน่อยครับ อันนี้เก็บหลังร้านนะพี่
ใช่ อันเราสองคนพี่น้องอ่ะเคยลำบากกันมาก่อนนะ พี่เข้าใจเลยล่ะคนที่ไม่มีงานคนที่ไม่มีเงินพอเข้าตาจนขึ้นมาไม่มีใครช่วยเหลือเขา แล้วเขาจะเอาอะไรกินกันล่ะ พี่ก็เลยทำก๋วยเตี๋ยวห้าบาทไงล่ะเพื่อช่วยเหลือคนจน
พี่ แต่พี่ทำแบบเนี้ยเราจะลำบากนะพี่
อันอันฟังพี่นะเราอ่ะไม่ลำบากหรอกแล้วเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรด้วย ที่พี่ขายก๋วยเตี๋ยวห้าบาทเนี่ยพี่ก็ขายเฉพาะคนที่ตกงานคนที่ไม่มีเงินส่วนคนปกติอ่ะพี่ก็ขายราคาปกติไงล่ะ ก็กำไรอ่ะก็ไม่ได้เยอะเท่าเดิมแต่พี่ก็สุขใจนะที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นอ่ะ นี่วันเนี้ยพี่ก็ขายได้ตั้งเยอะอยู่นะอืม อย่าคิดมาก กินก๋วยเตี๋ยวกันเดี๋ยวพี่ทำให้
ได้ครับ ได้ยินแบบนี้ก็ค่อยสบายใจหน่อย
กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า